สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สปริงเวย์เยอะมากครับน่ากลัวมากครับ ตอนนี้นะครับดูระดับน้ำครับนะตอนนี้ฝนก็ยังตกต่อเนื่องครับ
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เก็บอะไรไม่ทันเลยอะ กำแพงแตกบุ้มกำแพงบ้านแตกบุ้มทีเดียว
กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีได้รับการยืนยันว่าเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาจนถึงขณะนี้ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 เกิดสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณบ้านห้วยใสหมู่ 5 ตำบลสองคอน มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านขณะที่พื้นที่ยังมีฝนตกโปรยปราย
ผมอยู่ที่อ่างผาโปดครับตอนนี้น้ำล้นสปริงเวย์เยอะมากครับน่ากลัวมากครับ ตอนนี้นะครับดูระดับน้ำครับนะตอนนี้ฝนก็ยังตกต่อเนื่องครับ สปริงเวย์เราจะรับได้ขนาดไหนไม่ทราบครับ ครับตอนนี้เยอะมากครับ ตอนนี้สภาพของน้ำอ่างผาโปดที่ล้นสปริงเวย์มาครับ ผู้ใหญ่สาธิตบุญสิทธิ์ไทยรายงานจากอ่างผาโปดครับ ครับตอนนี้ล้นสะพานตะกี้ไม่ล้นสะพานนะครับ เยอะมากครับน่ากลัวครับ
พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมห้วยศูนย์แล้วเบิ้งเอา วู้กำแพงไปหมดเลยดีนะรถเอาขึ้นทันรถอีปู่เอาขึ้นไม่ทันเนี้ย เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เก็บอะไรไม่ทันเลยอะ กำแพงแตกบุ้มกำแพงบ้านแตกบุ้มทีเดียว น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านไปหมดเลยอะ เอาอะไรไม่ทันเลยข้างล่าง หยิบไม่ทันเลย ลูกชายก็ ร้องไห้ ตายแล้ว ตั้งแต่มาอยู่ห้วยศูนย์นะมีมือนี่เลยเด้อ อันนั้น ตายแล้วเบิ่งเนี่ยสวนทุเรียนคอย ตายแล้ว รถนิดเดียวขึ้นไปทันรถอีปูเอาไม่ทันนะรถอีปูจมอยู่ใต้น้ำนู่น โอ้ my god เอาดูบ้านแม่นายดูบ้านแม่นายดูบ้านแม่นาย โอ้ยซันเบิด ซันเบิดพ่อแม่พี่น้องมองเนี่ยโอ้ยฉันสิไห้ ตายตายตายฉันยังสิ โอ้ยซันเบิดแม่ ไม่เคยเจอน้ำท่วมขนาดนี้ โอ้ยตั้งสติกว่าจะได้ดูกำแพงบ้านดิกำแพงบ้าน ไปหมดแล้ว โอ้ my god 10 ปีฉันยังเพิ่งจะเจอครั้งแรกเนี่ยห้วยศูนย์เนี่ย โอ้ยไอหมี มาซอยเถอะแม่มาซอยเถอะแม่ ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เก็บอีหยังก็ได้ร้อยอ่ะข้างล่างบอกอีหยังจักอย่างได้โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์มาทำมาหนึ่งเอาสมุดบัญชีธนาคาร ชิบหายอยู่ข้างล่าง รถอีปูไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ดีว่ารถนี้พ่อน่าจะเอาขึ้นบ้านบนทันนะรถอีปูไม่ได้เอาไป โอ้ เก็บไม่ทันพี่เก็บไม่ได้อะไรสักอย่างเลยพี่ เก็บไม่ทันเลยมันมาบึ้มทีเดียวเลยกำแพงบ้าน พัง พอกำแพงบ้านพังจุ้มทีเดียวอะน้ำไหลเข้าบ้านเลยหยิบจับอะไรไม่ทันสักอย่าง จะวิ่งหนีออกจากบ้านก็ไม่ทันแล้วน้ำไหลมาเต็มไปหมดเลยอะ เอาไม่ทันเลย ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง ไม่ได้อย่างจักอย่างว่าจะไปเอาสมุดบัญชีก่อนมี เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ยลูกน้อยก็พอลูกน้อยนี่เสียสิล็อกลูกน้อยไว้ข้างล่างก่อน มีหนูลงไปไม่ได้ลูก ดูสิ เอาอะไรไม่ทันเลยอะ ไหนน้ำท่วมถึงตรงไหนวะ มีอยู่ตรงนี้ก่อนน้องอย่าลงไป โอ้ตายตายแม่จะไปเอาสมุดบัญชีลูก จะเบิ้งแน่นี่ เอา เบิ้ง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  เอาอย่างบ่ทันเลยที่นอนไปเบิดเลยค่ะที่นอนฉัน ผ้าปูที่นอนเอ้ยผ้าห่มผ้าห่มนี่อย่างเอาบ่ทันเลย คุณนะ มา อุ้ยใจสั่นเบิด ใจสั่นหมดเลยเดี๋ยวเด้อ อาจจะสั่นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตายตายตายขันจังสิ พัสดาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอกสารขึ้นข้างบนก่อนลูก แม่งนี่ เอกสารขึ้นข้างบนก่อน เอกสารขึ้นข้างบนก่อน เข่ากับท่านได้กิน เอาอุ้มลูกน้ำได้เนี่ยเอาให้เบิ้งเอาให้เบิ้ง เอา สดไว้หน่อยจะสดไว้แล้วแหละ โอ้ย สั้นเบิด นะ กล่องสั้นในจังหน่อยเด้อ น้ำท่วมหมดเลยอ่ะ พวกนี้ เดี๋ยวเอาเอกสารขึ้นข้างบนก่อน เอาเอกสารขึ้นข้างบนก่อน โอ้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 ลูกกู ไปลูกไป เดี๋ยวเด้อใจเย็นๆเด้อทุกผู้ทุกคน ใจเย็นเด้อ โอ้ แม่ เอาน้องนั่งลงก่อน อันแล้วมันสิตกโดนปันไดบัดนี้ เดี๋ยวดูด้านไหนวะ เดี๋ยว เอาอีหยังบ่ได้จักอย่างเลย ลูกน้อยกับพ่อลูกน้อยเดี๋ยว โอ้ยเปิดไดเนาะประตูบัดนี้ พอเปิดบ่ได้ เสเบิ้งข้างนอกสันเด้ กล่องสั่นเลยเด้อโอ้เปิดบ่ได้ เดี๋ยว ใช่ล่ะ แป๊บหนึ่ง กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะหามุมอยู่ คุณนากำแพงเฮียนเนี่ยมองนี่นี่ล่ะ กำแพงเฮียนมองนี่มันแตก ที่ไหนที่อุตรดิตถ์จ้ะที่บ้านห้วยศูนย์ กำแพงตรงนี้นี่ เห็นปะ เนี่ยมองนี่นะกำแพงมองนี่นะมันแตกก่อน พอมันแตกบึ้มทีเดียวมันก็มาโลด มาเทื่อเดียวเลย เอาอย่างบ่ทันเลยคุณนะ เบื้องในนะเฮียนที่นอนนี่ปูไปเบิดเรา น้ามาเร็วมากเลยบ่ทันได้ตั้งโตอีกอย่างเลย เสียหายเยอะมากเลยนะ บ้านนิยาเนี่ยเพราะว่ากำแพงไปเบิดเลย กำแพงเฮียนไปเบิดเลยน้ำมาแห้งหลาย กำแพงเอาไปอยู่ คุณนะ รถอีปูแล้ว คุณนะพอตา ท่วมหมดแล้ว ลูกชายกับหัวแต่สิตู้เราเอาอีหยังบ่ทันเลย มาไม่อายมอน <laughs> น้ำท่วมกำแพงพังหมดแล้ว โอ้ my god คุณนะ กล่องสั่นในจักหน่อยเดี๋ยวตื่นโอ้ย มันตกใจหลายตกใจแห้ง วิ่งเอาอะไรไม่ทันเลยลูกชายก็นอนอยู่บนที่นอนในประตู กำแพงเนี่ยมันล้มลงเนาะ มันเสียงดังพอมันเสียงดังปุ๊บลูกชายตื่นไม่ได้เอาอะไรเลยวิ่งอุ้มลูกอย่างเดียวเลยอะ มาแม่อ้ายมาซอยแน่ อ้ายหนีอ้ายหนีมา ที่มาซอย อ้ายหนีเบิ้งหนูไล่สดอ้ายหนีที่มาซอยเก็บของ อ้ายน้ำมันไหลแห้งเด้อจะจอดรถไว้ข้างบนเจ้าสิยางมาได้บ่ล่ะน้ำมันไหลแห้งอีหลี อ้ายหมี เจ้ามาเจ้าระวังโตแน่เด้อ เพราะว่ามันแห้งอีหลีบางแน่กำแพงเฮียนต้นไม้อีหยังฉันไปเบิดแล้ว แม่ตายแล้ว รถมันจะเอาไปได้ไหมล่ะพ่อป่านนี้แล้วมันขับต้านไปได้ไหม
ไหม
รถพ่อน่ะ
ไปไม่ได้หรอกไว้นี่แหละมันเป็นยังไงก็ให้เป็นไป
โอ้ยอยากสิหายแม่ทุกคน พ่อกับแม่ก็อยู่นี่แหละตอนที่มันน้ำมันมาล่ะพ่อกับแม่อยู่สวน พ่อกับแม่ก็อยู่สวนทุเรียนหลังบ้าน แล้วน้ำเข้ามานี่ใจสั่นตั้งสติกว่าจะได้ร้องกรี๊ดอยู่คนเดียวใจปู่ย่าได้ยินนะแกก็เลยมา เสียงแหบหมดแล้วนิดเนี่ย น้องนิดอะร้องกรี๊ดไงกรี๊ดคือสติแตกเลยอะมันเอาอะไรไม่ได้ไง จะทำยังไงจะทำอะไรจะเอาอะไรก่อนกว่าจะตั้งสติได้ เพราะว่ารถยนต์พ่อก็จอดอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงไงขับรถก็ไม่เป็นกรี๊ดอย่างเดียวกรี๊ดเสียงมาดังลั่นบ้านเลยหนูอ่ะ หนักเลยพี่อึ่งเสียหายเยอะมากเลยพี่อึ่ง รถพ่อเอาออกไปไม่ได้ดีรถนิดพ่อแกไปจอดไว้ข้างบนก่อน แต่รถพ่อดิมันเอาขึ้นคือเราไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้ไง รถพ่อเลย จอดไว้ข้างล่าง เอ้ย จอดไว้บ้านล่างรถหนูน่ะพ่อแกขับไปส่งไอ้เกรดมั้ง ก็เลยจอดไว้ข้างบน ทุกปีนะเอาทันนะ นู่นนู่นนะบุกน้ำมาแล้วนู่น นู่น น้ำแรงมากพี่ออลี่บ้านล่าง ท่วมจะถึงหน้าต่างแล้วพี่เอิงนี่เอาดู เนี่ย มันถึงไหนอ่ะ มันจะถึงหน้าต่างแล้วเนี่ย เหลืออีกนิดเดียวเองแล้วนะ ประมาณศอกหนึ่งได้จะถึงหน้าต่างละ นี่ จะไปไหนก็ไปไม่ได้อ่ะ จะไปเอาอะไรอ่ะ ลูกชาย ก็เกาะติดอยู่อย่างเงี้ย รถมอเตอร์ไซค์ตายห่าแล้ว พังเบิด โอ้ปวดหัวเลย ที่อุตรดิตถ์ค่ะ อุตรดิตถ์บ้านห้วยศูนย์บ้านล่าง น้ำมันมาจากฝั่งโน้นไง มันในนั่นนะ ไปหมดเลยก็ โอ้หลายแสนเติบไปละ บ้านเสียหายพังขนาดนี้หลายแสนหลายแสนพี่น้องเอ้ยกำแพงบ้านไปเบิด ของในบ้านอีก รถอีก ฮู้ My God เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ นู่น ตรงโน้นนู่น แม่มกำแพงบ้านเนี่ยก็คือ ยิงยาวเลยนะตั้งแต่นี่นู่นไปสุดนู่นเลยนะกำแพงบ้านนะไม่เหลือเลย สุดท้าย แกจะไปบ้านแกไงนะแกจะไปบ้านแก สู้ๆเด้อก็สู้ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างรถเอาไปไม่ได้ รถพ่อรถหนูอยู่ข้างบนอยู่ คนอะไรอ่ะพี่หมี มันขนบ่ทันแล้วไอ้ มันท่วม แบบว่า อีปูผู้เดียวจังซี่นะ มันขนของบ่ทัน ก็ยังว่าพอหน้ามานิดได้ กระเป๋าอันกระเป๋า ตังโทรศัพท์สองเครื่องกับที่ชาร์จเท่านั้นน่ะที่เหลือคือบ่เอาอย่างเลยเอาบ่ได้ไอ้ ลูกหน่อยพร้อมบ่มีผู้ใดอยู่บ้านไหนปู่ยาย อยู่อันนั้นไหม ไอ้ปู่ยาอยู่สวนทุเรียน คนบ่คิดว่าน้ำมันสิมาแล้วปะนี่ มอไซค์อยู่ข้างล่าง3 คันรถยนต์อีก1 คัน เรียบร้อย พี่น้อง ไหนเดี๋ยวไปดูนู่นดิ มีไหนหลบดิหลบก่อนหลบก่อน ตรงนี้มีเฮียนกับสีหกหกแน่เด้อ เดี๋ยว มาฟังพี่ก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้มันเบิ้งบ่เห็นเออเบิ้งเห็นได้ซ้ำนี่เนี่ย ได้ซ้ำนี่ คุณหน้าเฮียนแหม หน้าเฮียน เบิ้งเอาพี่น้องหน้าเฮียนนี่นี่ โอ้ย พ่อตาดอนแห่งบ่สำบายอยู่ไม่ผู้ใดอยู่บ้านไม่น่าอยู่บ้านผู้เดียววะตี้ ไม่น่าอยู่บ้านบ่บุ ฟังแม่คุณนะ มองบ้านไม่นายแหม ตรงบ้านไม่นายอ่ะ สามแยกถึงเปล่า พี่หมีสามแยกอ่ะพี่เข้ามาได้อยู่หรอกนิดคิดว่าพี่เข้ามาได้อ่ะถึงแค่สามแยกตรงบ้านนะเคยพ่อโออ่ะ ตรงบ้านไอ้เจ้าโออ่ะไปตรงนั้นนะไปมาถึงอยู่ มาถึงอยู่ มันหนักสุดกับบ้านล่างนั่นแหละหนักสุดก็คือบ้านหนูเลยนี่แหละบ้านย่าเลยแหละมันต่ำมากอุ้ยหมาก็ลอยน้ำไปแล้ว หมาลอยน้ำไปแล้วอะทุกคน โอ้ยอยากจะร้องไห้ หมา เอาอะไรไม่ทันเลย แล้วตรงบ้านย่านะมันต่ำไงพอมันต่ำปุ๊บน้ำมันก็เลยสูงไง ดูสิตรงทางอ่ะ มันถึงเอวนั่นน่ะ โน่น แล้วดูสวนนิดดิ น้ำมันถึงเอวเลยนะน่ะ เพราะตรงนี้มันไอ้นั่นไง แม่ก็อยู่ข้างล่างเลยพี่เอือง แม่ก็อยู่ข้างล่างพ่อก็อยู่ข้างล่างแต่แกนู่นอยู่สวนนู่นนู่นนู่นแกอยู่นู่น อยู่บนเขาน่ะอยู่ใต้น่ะ แล้วน้ำมันมาเร็ว แล้วทีนี้แกก็เดินบุกน้ำมาเพื่อให้มันมาถึงบ้านนะพี่ แล้วมันก็เลยเอาอะไรไม่ได้เลย หนูก็อุ้มบารมีอ่ะหนูก็เอาบารมีอ่ะ เนี่ยนั่นเพิ่งจะมารู้ว่าน้ำท่วมตอนที่ว่ากำแพงบ้านมันพังลงมันเสียงดังมากเหมือนระเบิดเลยอ่ะ แล้วลูกชายหนูตื่น มันร้องไห้หาแม่หนูก็รีบวิ่งมาอุ้มลูก ก็ได้แค่ลูกกับกระเป๋ากับโทรศัพท์2 เครื่องแค่นั้นแหละ รถอ่ะอีปู่จะมาขับรถไปมันก็ไม่ได้แล้วเพราะมันมาเร็วมากนะมันถึงหน้าประตูบ้านนะตรงเนี้ย มันถึงตรงนี้เร็วมากเนี่ย ปู่จะขับรถออกไปปู่กว่าจะเดินมาถึงบ้านน่ะไม่ถึง5 นาทีอ่ะ น้ำท่วมหัวเข่าแล้วอ่ะ ตู้เย็นตู้ โอ้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะว่าเอาอะไรไม่ได้สักอย่างเลยจริงๆมาเร็วเกิน ที่ห้วยศูนย์ค่ะ ที่อำเภอฟากท่าที่บ้านห้วยศูนย์ในบ้านล่างเนี่ย บ้านบนไม่เท่าไหร่บ้านล่างอะดิท่วม ในรอบ10 ปีเลยนะแต่นิดมาเป็นสะใภ้เนี่ย10 ปีแล้วอะเนี่ยแหละเพิ่งเห็นน้ำท่วมหนักครั้งนี้แหละ มันไม่เคยท่วมเข้าบ้านสักทีมาปีนี้แหละมันไม่ไหวอะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วทำไมพี่น้องเอ้ยแม่ ตื่นสวยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ ครับครับไปเดี๋ยวคุณแม่ให้กินนมไปลูกปะ เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน ขาตั้งกล้องก็ไม่มี โอ้ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เขายังไม่ตัดนะ น่าจะยังไม่ตัดไฟมั้ง ก็ยังไม่มีใครทันตั้งตัวเลยอ่ะ ยังไม่ตัดยังไม่ตัด จังหวัดไหนครับจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ตอนนี้อุตรดิตถ์นะ ที่ไหนครับที่อุตรดิตถ์ครับบ้านห้วยศูนย์อำเภอฟากท่าครับ น้ำท่วมถึงหน้าต่างเลยนะถ้าลงไปข้างล่างนี่คือ ดูชั้นล่างอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างเดี๋ยว แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ มันก็อาจสิกล้องมันอาจสิอันนั้นเนี่ย กล้อง เนี่ยขนมาได้แค่นี้นี่ของขนได้แค่นี้เองอีปู่คนเดียวแล้วก็ต้องเดินลุยน้ำอ่ะ ถ้าให้มาดูข้างล่างมีน้องอยู่ตรงนี้ก่อนลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ตัวเสื้อผ้าฉันชุดเสื้อในเกงในเก็บไม่ทัน My God เอาไม่ทันเลยจริงๆพี่น้อง มีหนูอย่าลงมาสิลูก โอ้ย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 ลูกก็อยากลงมาเดี๋ยวอุ้มลูกก่อน ตายแล้วเสื้อผ้าเรานี่เอ้ยนี่ขนอะไรไม่ทันอ่ะอยู่ยังไงวะ เสื้อผ้ามีสักชุด ท่วมหมดเลย เอาอะไรไม่ทันเลย เนี่ยที่โคลน ดูเนี่ยนี่บันไดขั้น จะท่วมบันไดขั้นแรกแล้วเนี่ย ขนไม่ทันหรอกเอาให้ดูน้ำนี่อันนี้ในบ้านนะ เดี๋ยวอันนี้คือในบ้านนะ ในบ้านเนี่ยมันก็เลยตะตุ่มขึ้นมาไง อันนี้คืออยู่ในบ้าน อันนี้คืออยู่ในบ้าน อันนั้นที่นอน ข้างในนู้นเป็น ที่นอน แล้วเนี่ย นี่ไง โอ้ กระเป๋าเดินทางฉัน เสื้อผ้าก็อยู่ในนั้นหมด อะไรไม่ทันเลยอ่ะ ดูดิน้ำอ่ะดูดิ เนี่ย น่ะรถปู่ก็อยู่นี่ รถที่ปู่ก็อยู่นี่ มอเตอร์ไซค์ล้มไหม มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวดูก่อน มอไซค์อยู่ปะวะ มอไซค์ล้มหมดเลยอ่ะ ตั้ง3-4 คันน่ะ ไอ้ปู่คนเดียวไง เราดูใดดิ ดูใดดิ My God ลูกชายบอกว่า My God ที่อุตรดิตถ์ค่ะ บ้านห้วยศูนย์อำเภอฟากท่าค่ะ ตำบลสองคอนค่ะ โอ้เป็นล้าน แบบนี้แล้วเป็นล้านความเสียหาย บ่ฮอดก็ต้องฮอดล่ะกำแพงไปเบิดเลย กำแพงเฮียน เอาเนี่ย กำแพง รถอีก สวนทุเรียนอีก ตาย มรสุมใหญ่ในชีวิตเลย ไปช่วยปู่เก็บของแล้วลูกอ่ะไอมีจะอยู่กับใครอ่ะ อุ้มไม่มีอยู่เนี่ย ไม่ให้ไปช่วยยังไงอ่ะ ไอมีให้อยู่กับใครมันร้องไห้อยู่คนเดียวเหรอ มันจะเอารถออกยังไงใครจะมาช่วยเรา ใครจะมาช่วยเราเอารถออกยังไง เธอก็ดูน้ำดิหน้าบ้านน่ะ แล้วจะเอารถไปจอดไหนมันไม่มีที่จะให้จอด รองเท้าอะไรก็อยู่ในตู้รองเท้านั่นน่ะที่มันไอ้นั่นน่ะตู้รองเท้านะ มาถึงตอนนี้คือเอาไม่อะไรไม่ได้เลยคือเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนไม่ได้นิดไม่ได้หยิบจับอะไรสักอย่างหยิบแค่ กระเป๋า เงินกับโทรศัพท์2 เครื่องกับที่ชาร์จแค่นั้นแล้วก็ลูกอุ้มวิ่งขึ้นบ้านน่ะมันมาเร็วอ่ะ หมาไปแล้ว หมาเลี้ยงอยู่ที่บ้าน3 ตัวเลย